สวัสดีครับวันนี้พามาชม ทุเรียนบ้านนะครับผมได้ทาบกิ่งเอาไว้นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เคยลงในวิดีโอก่อนๆนะครับเป็นต้นทุเรียนบ้าน3ต้นนะครับปลูกเอาไว้เพื่อทำการ ทาบกิ่งนะครับให้เป็นต้นเดียวกันนะครับวันนี้ ก็มาเปิด แผลเพื่อดูรอยต่อของการทาบกิ่งนะครับวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เป็นวันที่28 กรกฎาคมก็เป็นวันเกิดพอดีนะครับ ทำไว้ก่อนที่จะไปทำงานนะครับก็ประมาณ3อาทิตย์ ตอนนี้ก็มาเปิดแผลดูนะครับทาบกิ่งเอาไว้เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆนะครับ ก็ต้นนี้เป็นต้นแรกที่ได้ทำนะครับเป็นทำครั้งแรกก็สำเร็จดีนะครับ แนว รอยต่อของแผล ที่ผมได้ต่อไว้นะครับเดี๋ยวโฟกัสนิดนึง นี่นะครับรอยต่อมันไปโฟกัสจุดด้านหลังนะฮะ ขออภัยนะฮะกล้องมัน โฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับโอเคนี่ครับ ก็ปาดแผล ของต้นหลักนะครับ ตามในวิดีโอ YouTube หลายท่านที่ได้ทำก็ผมก็ทำตามมานะครับแล้วก็ลองพิสูจน์นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรัดให้แน่นนะครับอย่าให้น้ำลง นะครับก็วิธีรัดก็รัดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเหมือนการมุงหลังคานะครับมุงจาก ส่วนล่างแล้วก็ทบขึ้นไปนะครับเพื่อไม่ให้ รอยต่อนะครับเป็นจุดรับน้ำนะครับ ซ้อนกันเป็นชั้นๆอันนี้มีอยู่3ต้นนะครับถ้าดูที่โคน โคนก็จะมี3ต้นแล้วก็ จุดแรกนะครับทาบ กิ่งแรกต่ำหน่อยนะครับแล้วก็กิ่งที่2นะครับ สูงหน่อยมาด้านนี้นะครับโดยกิ่งที่ทาบนะครับต้นซ้ายมือก็ยังคง มีกิ่ง เลี้ยงลำต้นของตัวเองไว้1กิ่งนะครับ ก็มีอีกกิ่งหนึ่งแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนกิ่งขวาที่ทาบนะครับ ก็ยังมีกิ่งเลี้ยงเอาไว้นะครับ1กิ่งเป็นกิ่งนี้นะครับ เลี้ยงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองต่อไปนะครับเนื่องจากว่าที่เลี้ยงกิ่งเอาไว้คือว่า เวลาต้น มีปัญหานะครับก็ยังมีกิ่ง นะครับไว้เลี้ยงต้นของ ต้นมันเองได้อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้พิสูจน์ว่า ถ้าเราตัดกิ่งออกนะครับ ต้นที่นำมาเสริมรากมาทาบกิ่งนะครับ ต้นมันจะเล็กจะ พูดง่ายว่าโคนเล็ก ต้นหลักจะเป็นต้นใหญ่นะครับแล้วโคนที่เสริมมันจะเล็กมันจะโตไม่ทันกันนะครับอันนี้ก็ เอากิ่งไว้นะครับเพื่อพิสูจน์ ต่อไปว่า ต้นจะโต เท่ากันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเสริมกิ่งก็จะช่วยดูแล ของการเจริญเติบโตได้ดีให้กับต้นของมันเองนะ